สวัสดีค่ะร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ วันนี้นะคะพาลูกค้ามาดูปั๊มฉีดแรงดันนะคะ ตัวนี้มาพร้อมครบชุดนะคะ มีตัวปั๊มเครื่องยนต์แล้วก็ตัวสายนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น เครื่องยนต์เบนซิน 4 จังหวะนะคะ เป็นเครื่องของ MITSUBISHI นะคะ รุ่น G350L นะคะ ตัวนี้ เป็นขนาดเครื่องยนต์ 3.5 แรงนะคะ สายยาวประมาณ 100 เมตรนะคะ มีตัวเก็บสายค่ะลูกค้า แต่ว่าเป็นเก็บสายเก็บมือนะคะ ไม่ได้อัตโนมัตินะคะ ตรงนี้นะคะ ก็คือหมุน ได้เลย โอเค เนื้อสายยังใช้งานได้นะคะ ไม่แตกนะคะ ไม่รั่วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของตัวเครื่องกันนะคะ เครื่องยนต์ตรวจเช็คเรียบร้อยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ หรือว่าถ้าชอบคลิปของทางร้านรบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางร้านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ